สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Yummy Food วันนี้เบลจะพาทุกคนมาทำเกี๊ยวไข่นะคะทำเองง่ายๆแบบนี้เราไปดูวิธีทำกันเลย เบลใช้แป้งอเนกประสงค์1 cup นะคะ แบบนี้ร่อนแป้ง1รอบนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราก็ตีไข่ไก่1ฟองนะคะ ใส่ไข่ไก่1ฟองแล้วเรากวนส่วนคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันแบบนี้ กวนส่วนผสมไข่ให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็เติมสีผสมอาหารสักครึ่งช้อนชานะคะ เพื่อเพิ่มสีสันให้เกี๊ยวของเรานะคะ จากนั้นเรานำน้ำเปล่ามานะคะ ประมาณ 6 ช้อนโต๊ะ อันนี้เบลใส่แค่ 5 ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ เราก็ คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ดูว่าน้ำมันพอหรือเปล่านะ คนส่วนผสมไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เราก็ใช้มือนวดนะคะ นวดแป้งให้เข้ากัน เราดูว่ามัน รู้สึกว่ามันแข็งไปแล้วก็เติมน้ำอีกนิดนึงนะคะ พอเติมน้ำอีก1ช้อนโต๊ะ มันเหนียว มันเละเกินไปเราก็ โรยแป้งแบบนี้ได้นะคะ ไม่เป็นไร โรยนิดนึงแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็เอา ตัวแป้งออกมานวดที่กระดานแป้ง นวดแป้งนะคะ แบบนี้ใช้อุ้งมือนะคะ นวด ดันแป้งออกไปข้างหน้านะคะ แบบนี้นวดนะคะ นวดจนกว่าแป้งจะเนียนเข้ากันดีนะคะ พอเรานวดไปสักพักประมาณ 2-3 นาทีนะคะ เราก็จะเห็นตัวแป้งที่เนียนแบบนี้เลยนะคะ เราก็จิ้มดูแบบนี้ เราก็จะได้แป้งเนียน เราจะพักแป้งประมาณ 30 นาทีนะคะ ใส่แรปแบบนี้พักไว้ในตู้เย็นประมาณ 30 นาทีนะ จากนั้นพอครบ 30 นาทีนะคะ เราก็นำแป้งออกมานะคะ โรยแป้งที่ด้านล่างนิดนึงนะคะ แบ่งแป้งออกเป็น 2 ก้อนนะคะ แบบนี้ พอเราแบ่งแป้งออกเป็น 2 ก้อนนะคะ เราก็จะรีดแป้งให้เป็นสี่เหลี่ยม แล้วเราก็ทา แป้งอเนกประสงค์นะคะ แบบนี้นะคะ ทาให้ทั่วๆเยอะๆเลยนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็รีดแป้งให้เป็นสี่เหลี่ยม จากนั้นนะคะ เราจะพับแป้งเข้าหากันนะคะ แบบนี้ อย่าลืมทาแป้งอเนกประสงค์นะคะ เพราะว่าเวลาเราพับจะได้ไม่ติดกัน จากนั้นเราก็พักแป้งอีก1ชั่วโมงนะคะ พักแป้งอีก1ชั่วโมง พอเราพักแป้งครบ1ชั่วโมงนะคะ เราก็จะเอาแป้งออกมารีดนะคะ แกะแป้งออกแบบนี้ ทาแป้ง ให้ทาตัวแป้งด้วยแป้งอเนกประสงค์นะคะ แบบนี้ทาแล้วรีดแป้งให้บางๆนะคะ ยิ่งบางเท่าไหร่ยิ่งดีนะ ปริมาณแป้งนะคะ บางได้ประมาณปริมาณ 1 มิลลิเมตรประมาณนี้นะคะ โรยด้วยแป้งอเนกประสงค์นะคะ แบบนี้มันจะได้ไม่ติดกันนะคะ แล้วรีดแป้งให้บางเท่าที่ใจเราต้องการเลยนะคะ ใครชอบหนาชอบบางแล้วแต่ความชอบเลยนะ พอเรารีดแป้งได้ตามที่ใจเราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะเอาแม่พิมพ์หรือว่าปากแก้วแบบนี้นะคะ มาตัดให้มันเป็นวงกลมแบบนี้เลยนะคะ จะได้ง่ายๆเนาะ แบบนี้นะคะ ตัดให้เป็นวงกลมแบบนี้เลยนะ แล้วเราก็ดึงตัวแป้งนะคะ ที่เป็นส่วนเกินออกนะ แบบนี้ เราก็จะได้แผ่นเกี๊ยวที่เป็นทรงกลมสวยงามนะคะ เกี๊ยวตัวนี้นะคะ แผ่นเกี๊ยวนะคะ เราสามารถเอาไปทำขนมจีบเกี๊ยวซ่าหรือว่าเป็นเกี๊ยวน้ำก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้แผ่นเกี๊ยวสีเหลืองทองแบบนี้นะคะ น่ากินมากๆเลยนะ ใครทำแล้วประสบความสำเร็จเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาด้วยนะ อันนี้เบลเอาไปทำขนมจีบนะคะ ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Happy Yummy Food ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมช่อง Happy Yummy Food นะคะสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ